ครู เป็นเจ้าของร้านนวดแล้วมีลูกค้าเข้ามา ครูจะพูดกับเขายังไง เวลาลูกค้าคุณเข้ามาแล้วคุณจะจะให้เขาพลิกตัวหันซ้ายหันขวา วันนี้ครูบี่บี๋ มีประโยคง่ายๆที่คุณสามารถใช้พูดในร้านนวดนะคะ ถ้าคุณคนไหนนะคะที่ทำร้านนวดในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วอยากจะพูดภาษาสวีเดนกับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีร้านนวดที่เมืองไทย แล้วก็มีลูกค้าเป็นชาวสวีดิชเข้าไปใช้บริการนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ มีประโยคง่ายๆมาแนะนำค่ะ คุณลองใช้ประโยคง่ายๆที่ครูบี่บี๋จะสอนคุณในวันนี้ไปลองพูดดูนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ ถ้าลูกค้าเข้ามาที่ร้านนะคะ แล้วคุณก็ให้การต้อนรับไปแล้ว ทีนี้คุณอยากจะบอกเขาว่านะคะ คุณเช่นแบบคุณจะบอกว่าตามมาทางนี้ค่ะ ก็คุณอาจจะพูดว่า Varsågod den här vägen คือ Varsågod Varsågod แปลว่าเชิญ หรือ please นะคะ Varsågod Varsågod den här vägen เชิญค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้พอลูกค้าเดินเข้ามาแล้ว ทีนี้ถ้าคุณจะให้เขาไปนั่งที่เก้าอี้ ที่คุณเตรียมไว้เพื่อที่จะสำหรับนวดนะคะ คุณก็จะพูดว่า Varsågod och sätt dig Varsågod och sätt dig Varsågod ก็คือ please อย่างเงี้ยฮะ ก็คือว่าเชิญนั่งค่ะ ประมาณนี้ Varsågod Varsågod och sätt dig ถ้าคุณจะให้เขาตรงไปที่ตรงเตียงนะคะ ที่เพื่อที่จะทำการนวดนะคะ ซึ่งเราจะไม่ใช้คำว่า sängen เพราะว่ามัน ถ้าพูดผิดมันจะเพี้ยนไปเรื่องอื่นเลย มันจะเป็นเรื่องอย่างอื่นไปเลยนะคะ ครูก็จะแนะนำให้พูดว่า Varsågod att lägga dig i bänken Varsågod att lägga dig i bänken แปลว่าขอเชิญค่ะ ขึ้นไปนอนบนเตียงนวดได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้แบบถ้าใครฟังบอกอุ้ยทำไมแปลไม่ตรงตัวไม่ต้องคิดมากค่ะ อันนี้ครูใช้ความคิดว่าถ้าครู เป็นเจ้าของร้านนวดแล้วมีลูกค้าเข้ามา ครูจะพูดกับเขายังไงนะคะ ก็คืออันนี้ครูก็เลยจะเป็นการแปลแบบไทยๆ จะไม่ใช่แปลตรงตัวตามคำศัพท์เป๊ะๆนะคะะสมมุติว่าลูกค้า ไปที่เตียงละทีนี้คุณอยากจะให้เขานอนหงาย คุณก็บอกว่า Kan du lägga dig på ryggen Kan du lägga dig på ryggen Kan du เหมือนประมาณว่า คุณช่วย มันเป็นความสุภาพ เพราะว่าเราต้องใช้คำกริยาขึ้นก่อนนะคะ มันจะเป็นการเหมือนเหมือนถาม มันเป็นเหมือนคำสุภาพ ก็คือเราไม่ได้ไปสั่งเขาแบบ Kan du lägga dig på ryggen คุณช่วยนอนหงายได้ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าอยากให้เขานอนคว่ำก็ Kan du lägga dig på magen Kan du lägga dig på magen ก็คือนอนคว่ำนะคะ ถ้า Kan du lägga dig på ryggen ก็คือนอนหงาย นอนคว่ำก็ Kan du lägga dig på magen อ่า เข้าใจแล้ว ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้เขานอนตะแคง พลิกไปตะแคงซ้ายตะแคงขวานะคะ คุณก็จะบอกว่า Kan du vända dig på vänster sidan Kan du vända dig på vänster sidan ก็คือว่า Kan du หันพลิกนอนตะแคงซ้ายได้ไหมคะ ถ้าไปทางขวามือก็คือ höger แล้วก็ Kan du vända dig på höger sidan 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 ช่วยพลิกไปทางขวาค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้เขาเงยหน้า หรือก้มหัวหรือว่าเอียงหัวไปทางซ้ายทางขวานะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือว่า Kan du böja huvudet bakåt böja แปลว่า โค้งหรืองอนะคะ หรือก้มหรือเงยนั่นเองนะคะ คุณก็ huvud แปลว่าหัว bakåt ก็คือไปข้างหลังก็คือว่า Kan du böja huvudet bakåt คุณช่วยเงยหน้าขึ้นได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นให้ก้มหน้า Kan du böja huvudet framåt Kan du böja huvudet framåt ก็คือคุณก็ช่วยก้มหน้าลงหน่อยได้ไหมคะนะคะ และถ้าท่านจะเอียงไปทางซ้ายทางขวา เราก็จะบอกเอียงแบบเอียงอย่างนี้นะคะ เราก็จะบอกว่า Kan du böja huvudet åt sidan Kan du böja huvudet åt sidan โดยปกติเราก็จะรู้ได้ว่าคนที่ทำงานด้วยก็โดยมากก็จะเอามือผลักอยู่แล้วเนาะทีนี้พอเราพูดไปด้วยเนี่ยก็จะทำให้เขาไม่รู้สึกเอ่อเกรงอะไรเงี้ยมันเหมือนว่าเออเขาก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อเราอยากจะให้เขาเอียงหัวนะเราอยากจะให้เขาเงยหน้าเราอยากจะให้ก้มหัวนะคะก็ Böja huvudet bakåt böja huvudet framåt böja huvudet åt sidan ได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะหรือถ้าเราอยากจะให้เขาเอ่อเราอยากจะขอแขนเขาอะค่ะเช่นสมมติว่าเขาอยู่เงี้ยแล้วเราอยากจะเอ้ยเราจะต้องนวดแขนเขาหรือต้องจับแขนเขาอะไรเงี้ยหรือเราจะต้องนวดที่ต้องให้เขายกแขนขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็จะบอกเขาว่า Får jag ta din arm Får jag ta din arm ฉันขอฉันขอแขนนะก็คือแบบว่าให้เขายกแขนเพื่อเราจะได้ขอมือเขาเงี้ยอ่า Får jag ta din arm Får jag ta din arm นะคะเขาก็จะเอาแขนให้เราถ้าเราอยากจะให้เขางอเข่าเราจะบอกว่า Kan du böja ditt knä Kan du böja ditt knä งอเข่าหน่อยค่ะ Kan du böja ditt knä ทีนี้ถ้าอยากให้เขาเหยียดขาออกนะคะเหยียดขาออกเราก็จะบอกว่า Kan du sträcka ut benen Kan du sträcka ut benen Kan du sträcka ut benen คุณเหยียดขาหน่อยได้ไหมคะนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเวลาที่เรานวดไปเนี่ยแล้วเราอยากจะถามว่าเขาเจ็บไหมเรานวดพอดีไหมอะไรเงี้ยนะคะเราก็จะบอกว่า Är det lagom Är det lagom Är det lagom พอดีไหมคะหรือเราจะสามารถจะถามเขาว่า Gör det ont Gör det ont เจ็บไหมคะที่เรานวดให้เขาเนี่ยเขาเจ็บไหมคะสมมติเรานวดอยู่ Gör det ont เจ็บไหมคะประมาณนี้นะคะหรือถ้าเราจะถามเขาอีกว่าเรานวดเบาไปไหมเรานวดหนักไปไหมถ้าเราอยากจะถามเขาว่าเออเรานวดหนักไปไหมเบาไปไหมแล้วเขาอยากให้เรานวดเบาลงหรือหนักขึ้นเราก็จะถามเขาว่า Är det för hårt Är det för hårt ฉันนวดหนักไปไหมถ้าเรานวดเบาไปไหมเราก็ Är det för mjuk Är det för mjuk นวดนวดเบาไปไหมคะ Mjuk แปลว่าเบาหรือนิ่ม Hård แปลว่าหนักนะคะ ถ้าคนไหนมือหนักๆเนี่ย คุณก็ต้องลองถามเขาเลยค่ะ Är det för hårt? Är det för hårt? ฉันนวดหนักไปไหมคะ ถ้าเราจะถามเขาว่าคุณอยากให้เรานวดเบาลงไหม เราก็บอกว่า Vill du ha mjukare? Vill du ha mjukare? คุณอยากให้นวดเบาลงไหมคะ นะคะ หรือถ้าเราจะถามเขาว่าคุณอยากให้เรานวดหนักขึ้นไหมเราก็ Vill du ha hårdare? Vill du ha hårdare? เป็นยังไงคะ ก็ศัพท์ก้อนนี้เป็นคร่าวๆนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ครูบี่บี Bibbi in Sweden ด้วยค่ะ เสียงสั่นๆนะคะ เพราะว่าข้างนอกมันหนาวมากเลย แต่ครูไม่ได้ค่อยได้ใส่อะไรนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ครูบี่บี Bibbi in Sweden ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ